ประวัติศาสตร์ ชาติพันธุ์ ภาษาวิถีชีวิต วัฒนธรรม เรื่องราวแห่งการก่อกำเนิด ดำรงอยู่ หรือปรับตัว ท่ามกลางโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลง พันแสงรุ้ง นำเสนอเรื่องราวของผู้คนทั่วผืนแผ่นดินไทย ด้วยข้อมูลที่มีพื้นฐานงานวิจัยวิชาการ และการสำรวจข้อมูลแท้จริงจากชุมชน ท่ามกลางความแตกต่าง เราอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ สวัสดีค่ะ รายการพันแสงรุ้ง ความงามอันหลากหลายของวิถีชีวิตวัฒนธรรม กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ รวมทั้งภาษา ซึ่งมีอยู่ถึง 70 กว่าสำเนียงภาษาในประเทศไทย พูดถึงทางใต้แล้ว หลายคนนึกถึงภาษาไทยปักใต้ ไม่ว่าจะเป็นไทยถิ่นใต้ มาลายู บ้างก็นึกถึงมาลายูปัตตานี มาลายูสตูล แต่ว่าวันนี้พิเศษกว่านั้น เราจะพูดถึงภาษาไทยตากใบ บางคนก็เรียกว่าไทยเจ๊ะเห ฟังดูแปลก แต่ว่ามีอยู่จริง พูดกันนับแสนคนเลยทีเดียว เสน่ห์อันไพเราะความเป็นมา และสำเนียงภาษานี้เป็นอย่างไร ใครเป็นคนพูด ติดตามได้ในพันแสงรุ้งค่ะ เจ๊ะเหคืออะไร ตากใบเป็นชื่อของอำเภอ และเป็นชื่อของสำเนียงภาษาหนึ่งได้อย่างไร
ลูกกล้วยนังทายไปไหน
สำเนียงเป็นแบบสุโขทัย เขมร โคราช ผู้ไทย นครศรีธรรมราช หรืออะไรกันแน่
กระดัง ฮะนั่นก็จง
เรื่องราวของชาวไทยพุทธ คนส่วนน้อยนิด ท่ามกลางวงล้อมของคนไทยมุสลิมจังหวัดชายแดนภาคใต้ ชีวิตทุกวันนี้เป็นอย่างไร
โยเพลงไหนมั่งก็บายโยมี
ประเทศไทยมีคนพูดหลายภาษา พูดภาษาตระกูลไทยมากที่สุดคือ 91% เจ๊ะเห หรือตากใบ เป็นสำเนียงภาษาตระกูลไทย มีลักษณะสำเนียงเฉพาะ พบที่ภาคใต้เท่านั้น คือนราธิวาส ปัตตานี และอำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช คนในท้องถิ่นเรียกภาษาสำเนียงตากใบว่า ภาษาเจ๊ะเห เหตุใดจึงเรียกว่าภาษาเจ๊ะเห จังหวัดนราธิวาสมี 13 อำเภอ มีเขตแดนติดต่อกับประเทศมาเลเซียถึง 4 อำเภอ คือสุขิริน แว้ง สุไหงโกลก และตากใบ ศูนย์กลางหรือตัวอำเภอตากใบ คือตำบลเจ๊ะเห ตำบลเจ๊ะเหมีทั้งคนไทยพุทธและคนไทยมุสลิม อยู่กันเป็นย่านเป็นหย่อม คนไทยพุทธในอำเภอตากใบเกือบทั้งหมด พูดไทยสำเนียงเจ๊ะเห หรือไทยตากใบ
โยเพลงในมั่งก็บายโยมี
แปลว่า
อยู่เป็นอย่างไรบ้างสบายอยู่หรือเปล่า
คำว่ามี
มี คนจะเฮคำว่าค่ะนี่ฮะไม่เขาจะมี สบายโยมี สบายไหมสบายไหมคะ กินข้าวแล้วมี กินข้าวแล้วยังคะ สู้แต่ขึ้นไปบนภูเขานั้นห้าหมูนั้นได้มี ที่ขึ้นไปบนภูเขาขึ้นไปหาหมูป่านะคะได้หรือเปล่าคะ
ภาษาไทยสำเนียงเจ๊เห หรือว่าตากใบ มีความไพเราะมากเลยนะคะ ในขณะเดียวกันก็มีศัพท์แสงสำนวนภาษาต่างๆ ที่เราต้องตั้งใจฟังเชื่อมโยงกับความรู้ที่มีแล้วก็ตีความเพื่อทำความเข้าใจ นี่แหละค่ะเสน่ห์ของภาษา แต่ว่าสิ่งที่คนสงสัยก็คือ แล้วคนที่พูดภาษาสำเนียงแบบไทยตากใบเจ๊เหเนี่ยไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไร อยู่ท่ามกลางวงล้อมคนพูดภาษามาลายูถิ่น ไม่ว่าจะเป็นที่ปัตตานีหรือนราธิวาส มีคนที่จะให้ความเข้าใจเรื่องนี้ได้ค่ะ วันนี้จะคุยกับนักวิชาการรองศาสตราจารย์ ดร.ศรีศักดิ์ วัลลิโภดม ท่านเป็นนักมนุษยวิทยาและโบราณคดีค่ะ ทำงานวิชาการงานวิจัยต่างๆ มากมายเกี่ยวกับชุมชน วันนี้จะมาให้คำตอบกับเรา และไปค้นหาคำตอบร่วมกัน แน่นอนต้องมีเรื่องราวเกี่ยวกับภูมิศาสตร์และประวัติศาสตร์ค่ะ พูดถึงเรื่องภาษาตากใบ คนใช้ก็น้อยนิด แต่สามารถดำรงอัตลักษณ์มาได้เรื่อยๆเรื่อยๆตลอด ท่ามกลางอยู่ร่วมกับชาวมาลายูที่อยู่รอบๆ เขาไปอยู่ที่นั่นได้อย่างไร อาจจะต้องมองในเชิงประวัติศาสตร์ไหมคะ หรือในเชิงภูมิประเทศ
ผมคิดว่าพื้นที่ตากใบพื้นที่ชายทะเล
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ชายทะเลเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ มีคนที่อยู่ มันเป็นแหล่งการค้า ใช่ไหมฮะคือหมายว่าคนหลากหลายเนี่ยจะมาตั้งถิ่นฐานตรงนั้นนะฮะแล้วพื้นที่ชายทะเลนี้นอกจากเป็นแหล่งที่การค้าเข้ามาแล้ว มีเรื่องประมง ใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะมันก็จะมีการชุมชนมัน
ค่ะ
ตั้งถิ่นฐานอยู่อย่างนั้นแล้วนอกนั้นมันมีพื้นที่ในเขตตากใบมันมีลำน้ำเนี่ยมีพื้นที่ว่าง มันก็เกิดพัฒนาการขึ้น ในพื้นที่ราบลุ่มริมทะเลต่างๆเหล่านั้นนะนี่การพัฒนาการของเราเนี่ยฐานมันเนี่ยมันรับคนหลายกลุ่มเข้ามา เพราะสังคมริมน้ำเนี่ยเป็นสังคมที่ท่าการค้าทั้งนั้น นะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ชาติพันธุ์เดียวที่เข้ามา แล้วเมื่อมาอยู่เนี่ยมันก็แบ่งสรรกันว่าใครจะทำเรื่องอะไรเรื่องอะไรนี่แต่กลุ่มเนี่ยต้องรักษาอัตลักษณ์ของตัวเอง นะมันไม่ใช่มันไม่ใช่การเป็นกลุ่มเดียวกันหมดเลยเพราะเขามีเผ่าพันธุ์มีชาติพันธุ์ของเขามานะฮะแล้วเขามีภาษามีประวัติศาสตร์ต่างกันแม้ศาสนาต่างกัน เขาต้องมา ปักหลักอยู่ในตรงนั้น นะฮะถึงแม้แล้วการปักหลักอยู่ในพื้นที่เดียวกันน่ะต้องมีลักษณะพึ่งพิงกันใช่ไหม อันนี้ทำให้เกิดความสัมพันธ์ขึ้นมา นั้นความอยู่ของคนในกลุ่มตากใบเนี่ยไม่ใช่เหมือนกันหมด แต่ต่างคนก็ต่างรักษา อัตลักษณ์ของแต่กลุ่มของตัวเองไว้ มันถึงเกิดความหลากหลายใช่ไหมดนตรีเนี่ยเพลงอะไรต่างๆเนี่ย
รองศาสตราจารย์ดร.ศรีศักดิ์ วัลลิโภดมเห็นว่า
ก็ว่านเมืองมันสงบมันไม่มีอะไรมันจะไม่มีอะไรทำอ่ะ
พื้นที่ลุ่มน้ำตากใบ ลุ่มน้ำโกลก
ลออาดลอลิงทำมาหมดแล้ว
และลุ่มน้ำกลันตัน
เด็กคนหนึ่งบอกยายบอก
เป็นอาณาเขตเชื่อมต่อกัน
แล้วบอกว่าไง บอกไอ้เกลือนี่คือจะเล่า
และทำให้เราเข้าใจได้ว่า
ก็คุณบอกว่ามันเป็นไอ้
สมัยก่อนแบ่งแยกเขตแดนไทยมาเลเซียเมื่อ 100 ปีที่แล้ว
ความแปลก variation ของแต่ละชุมชน ใช่ไหมแล้วภาษาไทยจะเห็นคล้ายกับตุมปัด
คนตากใบ ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวแต่มีความสัมพันธ์พี่น้อง
กันแต่ไม่เหมือน แต่ตุมปัดเขามีสำเนียงเขาเองอ่ะ
กับผู้คนในแผ่นดินสามลุ่มน้ำ
เพราะเขาอยู่เข้ามานานอ่ะ มันสัมพันธ์กันในพื้นที่ถามว่าพื้นที่ตากใบในพื้นที่กว้างใหญ่ตรงนั้นน่ะ
ค่ะ
ชุมชนเดียวอยู่เหรอ ใช่ไหมฮะตั้งหลายชาติพันธุ์มาอยู่ใช่ไหมแต่เขาต้องแชร์พื้นที่กัน นะแชร์หนองน้ำใช่ไหมป่าเขาทุ่งราบเหมือนกัน ใช่ไหมฮะก็ต้องแชร์กันเพราะก็ต้องมีการตกลงกัน หรือว่าคุณจะทำ ตับประมงทำนาบางทีคุณต้องการแรงงานใช่ไหมแรงงานนี่ในชุมชนเดียวได้ไหมไม่ได้ ใช่ไหมก็ต้องสัมพันธ์กันต้องสร้างวัฒนธรรมร่วม นะฮะให้การอยู่รวมกันเนี่ยเป็นสังคมท้องถิ่น
นั่นหมายความว่าเขาก็อยู่รวมกันด้วยวิถีวัฒนธรรมพิธีกรรมเดียวกันแต่เขาก็เชื่อมโยงกับคนกลุ่มอื่นๆด้วยแน่นอน
ใช่หนึ่งในระดับหมู่บ้านชุมชนของเขาเนี่ย
ค่ะ
เขารักษาชาติพันธุ์ของเขาไว้ ความเข้มข้นของชาติพันธุ์ไว้แต่การที่อยู่ ร่วมกันในพื้นที่เดียวกันเขาก็สร้าง community อีกแบบหนึ่งชุมชนอีกแบบหนึ่งที่เป็นชุมชนทางจินตนาการ ใช่ไหมที่เชื่อมโยงได้ว่าฉัน เกิดที่นี่เหมือนกันใช่ไหมถึงแม้จะหลากหลายเช่นชาติพันธุ์ ใช้ภาษา สื่อกันได้ใช่ไหมใช่แล้วมีกติการ่วมกัน
ยกนายยกอกจิกยกอกเจ้านำทรงเสาลงข้าลงกามประดับทรงกลางสู่ความจำแกเย็นในเอ้ยก็กายเสียงมันลายกายมันดอกกูลำลุงที่โมก็แกทำเนา
ภาษาไทยตากใบมีความไพเราะมีศัพท์เฉพาะที่น่าสนใจ มีศัพท์ 3 กลุ่มด้วยกัน คือศัพท์เฉพาะของตากใบเอง มีคำศัพท์หลายคำที่ยืมภาษาอื่น เช่นภาษาเขมรคล้ายราชาศัพท์
อีซุ่มตะกะวาวเราไอ้ขยอกขแยกไอ้ตีนทะเล
บางคำใช้ภาษามาลายู บางคำเป็นภาษาจีน
ลมมันพัด
และมีกลุ่มคำไทยถิ่นใต้ผสมผสานด้วย
ระบัดมันเก ลูกรองเอเอเจ้าน้อยลูกไข่ลูกว่าวในไกลแค่ควายผู้ยิง
สาเหตุที่เป็นเช่นนี้ เข้าใจว่าผสมผสานเพราะปัตตานีนราธิวาสเป็นพหุสังคม
เรา
มีการติดต่อค้าขาย
เอาการพอคุกเรามาเราขยอกขแยก
มีคนจีนคนมาลายูอยู่อาศัยในพื้นที่
เรามันเง กในตีนทะเล
มาตั้งแต่ครั้งโบราณหลายร้อยปีแล้ว
ลมมันพัดสะบัดมันเกวนกร้องเอเอเจ้าน้อยลูกไข่
มีผู้ใช้ภาษาไทยสำเนียงตากใบหรือเจ๊เหที่หัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชเล็กน้อย ปัตตานี และนราธิวาส ทีมงานพันแสงรุ้งจึงมุ่งหน้าไปยังใจกลางของผู้คนกลุ่มสำเนียงภาษาไทยตากใบที่หนาแน่นที่สุด คือที่ตำบลเจ๊เหและตำบลพร่อน รวมทั้งละแวกใกล้เคียง ในอำเภอตากใบ จังหวัดนราธิวาส จังหวัดนราธิวาสมีประชากรเป็นชาวมุสลิม 80% ชาวไทยพุทธ 18% คนไทยพุทธในนราธิวาสเกือบทั้งหมด พูดภาษาไทยตากใบหรือเจ๊เห พบและฟังได้ในชีวิตประจำวัน เช่นในตลาดสด ตลาดนัด
หลกกล้วยนันทายไปไหน
ลูกกล้วย 8 โล
ของไรกล้วยน้ำหวานไหม
กล้วยน้ำว้านี่20 บาท
20 บาทแล้วคือน้อยนั่นเป๊ะแปะหอก
82
มิใช่เพียงการพูดคุยในชีวิตประจำวัน ยังมีการจัดรายการภาษาไทยตากใบหรือเจ๊เหผ่านสถานีวิทยุท้องถิ่นด้วย
ค่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทั้งเพศทั้งเพศคนเนาะเสียงหายไปโบราณอยู่เถอะแล ไปหนูไปนี่ที่ว่าแหละก็ต้องขอโทษท่านผู้ฟังทั้งเพศทั้งเพศคนเนาะ วันนี้ก็มาพบกันเป็นว่ารายการพิเศษ
ป้าเทียบ
ค่ะ
หรืออาจารย์สิริพรทองจินดาข้าราชการบำนาญ
จาก พี่น้องเราที่บางกอกจากรายการ
เป็นชาวตากใบโดยกำเนิด
ชุมแสงตะวันเนาะมาพบปาเทียบก็บอกว่า
เธอบอกว่า เธอเป็นชาวไทยมาลายู
ยากที่
นับถือศาสนาพุทธ
ได้ภาษาเจเฮได้เป็นการเผยแพร่นี่ได้มั่งวันนี้ที่เลี้ยงเขานั่น
บรรพบุรุษ พูดภาษาตากใบและภูมิใจในภาษาอัตลักษณ์ท้องถิ่นของตน
คนแหลงภาษาเจ๊